当然の道を傘を忘れて歩く彼女は雨に怯えてるのって僕も弱虫ぶら下げて空を仰ぐ。
สวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมคุณอยู่กับ channel Artornative และนี่คือเกม onepiece bountyrush นี้นะครับผมสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ที่ทุกท่านรอคอยนะครับผมนิโคโรบินบุกถล่ม onigahsima นะครับผมขอบคุณน้องชายที่น่ารักมากๆนะครับผมสำหรับหน่วยดีเข้ามาเลเวล100 เลยนะ แล้วก็ไม่ใช่ rank ขี้ๆนะครับผม rank S เลยนะ นะครับผมโรบินตัวนี้นะครับผมชอบดีไซน์มากๆเลยนะครับผมแล้วก็ชอบท่าวิ่งของเขามากๆเลยนะ แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับผมนะจริงผมรักร่างนี้นะครับผมรักมากๆแต่ไอดีหลักผมสุ่มไม่ได้ผมเกลือนะครับผมนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมรีวิวให้น้องๆได้ดูสำหรับตัวละครนี้นะครับผมเอา skill แรกก่อนนะครับชื่อค่อนข้างจะอ่านยากนะ skill แรกก็คือฮีตันเตเฟอร์นะครับผมอีกันเตเฟอร์นะครับผมซีเซอร์เพนส์ skill นี้นะครับผมสามารถกดค้างได้นะครับผมก็จะ summon ซูซาโนโอขึ้นมานะครับผมนะแล้วก็เพียเพียเพียตบ สั่งสอนศัตรูไปนะครับผมทั้งหมด 20 โจมตีต่อเนื่อง 20 นะครับผมนะแล้วก็พลังโจมตีอาจจะดูไม่เยอะแต่แน่นอนครับผมเมื่อเราปล่อย ปุ่มแล้วหรือแม้กระทั่งว่าเขาครบ combo แล้วเนี่ยเขาจะผลักศัตรูนะครับหรือมีการ knockback ศัตรูนั่นเอง skill ที่2นะครับผม Tres Mano Frisia นะครับผม skill นี้จะเป็นการ summon แขนขึ้นมานะครับผมจากพื้นนะนะผมศัตรูจะอยู่ไกลมากๆแค่ไหนนะครับผมก็มีโอกาสโดนง่ายมากนั่นเองนะถ้าเขาเล็งเราอยู่เขาจะหลบได้แต่เขาไม่ได้เล็งเราคือบอกเลยถ้าเขายืนแล้ว dodge ไปแล้วนะครับผมมีโอกาสโดนสูงมากๆเลย เพราะอะไรครับเพราะว่า skill นี้นะครับผมโจมตีศัตรูระยะไกลมากๆเลยนะครับผมและแน่นอนถ้าเป็นสายวิ่งนะครับผมจะโดนความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 100% นั่นเองนะก็หมายความว่าสายวิ่งนั้นถ้าโดนนะครับผมก็คือ ตุยได้เลยนะจ๊ะ <laughs> นะครับผมและ skill นี้นะครับผมไม่มีผลกับ passive ของคิงเลยนะครับผมนะ passive ของคิงก็คือ3ฮิตนะครับผมไอ้ skill นี้คือเปี้ยงเดียวคิงกระเด็นตายไปเลย โอเค แน่นอนครับตัวนี้มาตบ Getter นะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าตบ Getter ยังไงอะเมื่อโจมตีศัตรูที่กำลังจะชิงสมบัตินะครับทุกสายนะทุกสายเลยนะพลังโจมตีจะเพิ่ม 50% โอ้โห โคตรเยอะ ถ้ารวมกับ skill 2เมื่อกี้ถ้าเป็น Getter ด้วยโดนไป 150% นะครับผมเรียกได้ว่าลงไปนอนนะ นะผมเมื่อโจมตีศัตรูด้วย skill 1เราจะเด้งเลือดรัวๆเลยนะครับผมหมายความว่าตัวนี้ก็มีเนื่องจากว่าเขาไม่ถึกนะครับผมแต่ว่ามีเรื่องของ skill เด้งเลือดมานั่นเองนะครับแล้วเพิ่ม cooldown skill ศัตรูด้วยโคตรดีอ่ะโคตรดีผมว่าโคตรมีประโยชน์ จริงๆนะผมชอบตัวนี้ผมอยากได้เลยนะหลังเกิด skill หนึ่งนะครับผมไม่เสียการทรงตัวไม่ล้มด้วยแล้วความเสียหายลดลงอีก 70% เหมือนโรเจอร์ชาร์จเลยนะครับผมนะสามารถเป็นอย่างนั้นได้ด้วยนะครับผมคือไม่เสียการทรงตัวไม่ล้มไม่โดนซัดปิวอ่ะคิดดูดิโคตรตึงโคตรตึงเลยโรบินนะครับผมมีการตายหนึ่งทีนะทีนี้สิ่งสำคัญนะครับผมสิ่งสำคัญเดี๋ยวผมอยากให้อ่านตรงนี้นะครับผมเขาจะถึกกับเกตเตอร์นะครับผมที่บอกไม่ถึกเมื่อกี้อาจจะเป็นด้วยสายหมัดหรือว่าไปเจอแชงนะแต่ว่าเขาถึกด้วยเกตเตอร์นะครับผมเพราะว่าถ้าเกตเตอร์โจมตีเรานะครับในตอนเลือดมากกว่า 70 เนี่ยเราจะลด damage ถึง 50% เลยนะ นะครับผมและสิ่งสำคัญคือเขาสามารถตัดเลือดเกตเตอร์ได้นะครับผมพลังโจมตีของเราไปเท่าไหร่เอาไป 50% นะครับผมเมื่อโจมตีเกตเตอร์นั่นเองหรือสายวิ่งนะโอ้โหเอามาตบสายวิ่งดีกว่าชิริวประมาณ100,000 เท่านะครับผมนะและสิ่งสำคัญนะครับผมตอนได้รับอัตราความเสียหายรวมได้รับความเสียหายจากฐานะผิดปกตินะครับเราจะเด้งเลือดด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นสายเด้งเลือดอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์เหมือนกันนะ นะครับผมที่ไปเล่นมาเป็นยังไงบ้างเลเวล100ผมบอกเลยเกตเตอร์ตบผมไม่ตายเลยนะครับผมตบได้แม้ทั้งไคโดทั้งคิงนะครับผมนะจะไปโดนจริงๆก็อาจจะไปโดนแชงหรือไปโดน burst damage นะเพราะคุณสังเกตว่าพลังป้องกันเขาน้อยนะครับผมนะจริงๆตัวนี้ถ้าสมมุตินะครับสมมุติเป็นไปได้ใส่ balance ผมว่าอาจจะดูโอเคนะ หรือว่าจะไปใส่พวกโซนแกนไลน์ก็ได้ต้องลองเล่นดูนะครับผมนะแต่สำหรับผมแค่นี้ก็ตึงมากๆแล้วนะครับผมเหรียญก็ใส่เป็นเรื่องของ3ฟรีไปนะครับโอเค เดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหวังว่าจะชอบกันครับผมไปชมกันเลยฮะ
คุณรู้หรือไม่มีคนโดนเกรียนไอดีเกมมากกว่า 100 คนต่อวัน ปัญหานี้จะหมดไป ถ้าคุณเข้าไปกลางกับแอดมิวแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลางปลอดภัยถึง 100%ค่ากลางถูกแสนถูก แอดมินจะเข้าไปเปลี่ยน password ก่อนส่งมอบทุกครั้งป้องกันการโดนเกรียน 100%และแน่นอนมี ID ดองเพชรจำหน่ายด้วย ถ้าคุณมาจากช่อง Artornative สามารถลดไปเลยถึง 50 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดเลยฮะ
เอาละครับอยู่กับนิโคโรบินบุกถล่ม onigahsima นั่นเองนะครับผมนะนี่นะครับผมตัวนี้เก่งนะผมบอกเลยว่าเก่งกับสายวิ่งนะครับฝั่งนั้นเขามีวิ่งให้เราตบด้วยนะนี่ไงอาคิงนะครับผมนะเดี๋ยว skill 2โชว์สาวไปทีนึงแต่เราเป็นสาวอยู่แล้วนี่ครับเขาดอไปแล้วเมื่อกี้ปังเรียบร้อยครับผมเชนเฟอร์ <laughs> โอ้โห โดนฝ่ามือพายุไลนะผมแหกเลยนะนี่คือแรงมากจริงนะผมตบใส่ศพเกตเตอร์แรงมากจริงๆอะโอเค อ้าวเฮ้ยอะไรอะเพีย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 นี่ไงเพียเพียเพียโอ้แต่เราโดนตัดเลือดไปแล้วนะครับผมสวัสดีจ้าไคโดปังโอ้โหไคโดโดนตัดเลือดเจโดคุณดูเกตดิคุณดูเกต <laughs> อ้าวเว้ยตัดเลือดเราหายไปแล้วครับเพราะเราโดนติดไฟ <laughs> ขอบคุณมากไคโดฝั่งนู้นแบบว่าผมจ้างมานะ <laughs> นี่แล้วก็ความเกรียนครับผมโอ้โหเมื่อกี้ตบแบบ ไคโดวิ่งนี่คือเลือดหายเลยนะเลือดหายหนักเลยนะเกรียนมากนะครับผมมันถึงตายไงทีเดียวมันถึงตายนะครับผมยิ่งดึงธงด้วยนี่จบเลยนะระยะไกลไปดิโอ้โห โดนหลอยคือตัวเนี้ยสำหรับผมนะผมเล่นมาหลายตานะครับผมนะผมรู้สึกว่า ผมค้นพบนะว่าไอ้ skill 2เนี่ยเราสามารถ cover เพื่อนช่วยแบบ carry ข้างหลังได้เลย แล้วมันแรงมากๆเลยนะ นี่พูดจริงๆนะโอ้โหโดนช็อตนะครับผมท่านี้แต่ว่ายังได้เรื่องของลด damage นะลด damage ใช้ไปก่อนมันก็จะลด damage นะครับผมสวัสดีจ้าโอเคเดี๋ยวเราจะ support เพื่อนนะดึงเสร็จคุณก็ตายนี่เอาโหแหม ไม่ได้ฆ่านะครับผมเป็นอิโซฆ่าวะโอเคเดี๋ยวช่วยอิโซยึดธงกันนะนี่แหละครับมันคือเก่งจริงนะผมว่าเก่งถ้าเล่น carry นะถ้าเล่น carry ถ้าเล่นบวกแบบเดินเดินบวกเนี่ยผมว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยนะไม่ถนัดเลยนะครับสำหรับสไตล์ผมซึ่งปกติผมก็เล่นเป็นแนวแถวแถวหนึ่งแล้วนะปัจจุบันถ้าเป็นตัวนี้ผมยอมรับว่าแถว2น่าจะ work กว่านะครับผมโอเคเก็บเนื้อก่อน ขอเนื้อก่อนนะคะ โอเค ช่วยกันหน่อยเร็วข้างล่างเป็นใครอ่ะอุตะหรือเปล่านะครับผมนะต้องดูต้องใจเย็นนะโอเค แคคเกอร์โซโลน่าจะไหวนะครับผมดีจ้าน้องอุตะไม่เพี้ยไปหนึ่งที <laughs> โลหาย แล้วก็เชนเฟลอร์โอ้ไม่ใช่นะครับผมถ้าผมเรียกเชนเฟลอร์ขออภัยนะครับผมว่าผมจำชื่อไม่ได้นะ น้องอุตะขาอย่ามายุ่งกับพี่นะคะ ถอยมาก่อนโอเค ผมบอกเลยนะผมชอบโมเดลตัวนี้นะแบบว่ามันสวยจริงๆนะโอ้โหน้องอุตะไม่จบนะไม่จบกับเรานะน้องอุตะสงสัยเล่นคิงนะแล้วมันจะมาฆ่าเรานะ <laughs> โอเคนะครับผมเราจะติดบูนะขอเด้งเลือดแรงๆหน่อยได้ไหมไม่แรงเลยจ้า GM โอเคครับถ้าคิงมาเดี๋ยวเราตบได้อยู่นะครับผมต้องระวังนิดนึงบอกเลยว่าแรงมากสำหรับคิงคือคิงแม่งเยี่ยวแตกอะจริงเนี่ยนะโอเคคิงโดนแล้วครับเรียบร้อยครับนี่ไง <laughs> เนี่ยวงนอกมันดีจริงอ้าวเฮ้ยตรงนี้โดนโอ้โหพลาดไปนิดนึงนี่เพีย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  เอาเฮ้ยเสียสองธงเลย <laughs> ธงนู้นโดนอะไรวะโธ่เสียดายนะครับผมนะผมเล่นเยอะไปนิดหน่อยครับผมตาหน้าดีกว่าตานี้ขออภัยนะครับผมนะพบกันใหม่ตาหน้าครับผมไปชมกัน เอาละครับผมมาด่านอารองปาร์คนะครับถ้ามีคนถามว่าโรบินเก่งด่านไหนนะครับผมบอกเลยมี2ด่านครับผมอารองปาร์คนะครับผมแล้วก็เดโรซาที่เป็นโคลอสเซียมนะเดี๋ยวผมทำให้ดูว่านี่ไง <laughs> คิงไม่ต้องดึงเพื่อน <laughs> เนี่ยผมเอางี้ว่าผมจะสอนวิธีการเล่นด่านนี้ให้นะครับผมนะก็คือผมจะเล่นเป็น อยู่กันตรงกลางเนี่ยครับผมนี่ตีแชงค์ไปก่อนนะครับผมบังโคตรบังจอเลยว่ะจังหวะเนี้ย โอเคดีมากเซเฟอร์เนี่ยครับผมจะเล่นวงนอกอย่างนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็ถ้าใครจะเข้ามาตรงกลางผมก็จะ chain เฟอร์นะครับผมนี่ไงอย่างคิงไงนะคิงงั้นก็ chain เฟอร์ไปหนึ่งที่แม่มันฉลาดแล้วนะแล้วมันโดนบอมขอดูรอบเดียว <laughs> โอเคผมจะเล่นแนวหลังเลยนะครับผมเดี๋ยวดูนะวิธีการเล่นของผมเป็นอย่างไรฮะดูกันนี่คิงเหรอสีตรงนี้แหละจ้ารอ skill กันนะจ้าที่ทำให้มันกลัวกันนะทำให้มันกลัวกัน คือยังไงมันโดนผมแน่นอนครับมันโดนผมแน่นอนถ้ามันไม่โดนโซโลนะ เนี่ยครับผมเพี้ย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  เพี้ยเพี้ยปังโอ้ไม่โดนนะผมจังหวะนี้ chain เฟอร์ ตาย sorry ไม่กดขอโทษ sorry bro ไปไปยึดธงแล้วเนี่ยครับผมเล่นวงนอกแม่งเลยนะผมไม่สนใจอะไรนั้นนะแต่เพื่อนเราต้องตึงนิดหนึ่งนะถ้าเพื่อนเราแบบว่าเกมตามโดนดันมา ผมก็ไม่รอดนะครับผม skill 2ผมมาแล้ว รอนิดหนึ่งอ้าวทำเพื่อนเหรอโอเคครับเรามี chain เฟอร์นะผมเดี๋ยวรอเขาบวกกันรอเขาบวกกันรอคนใหญ่เขาบวกกันก่อนนี่ไงโอ้ไม่โดนแม่มันหลบได้นี่มันช้ำนะครับผมแล้วก็เพี้ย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 แล้วก็ knock back ไปดิ โลเยี่ยวแตกแล้วบอกแม่งเอ้ยจะมากระเด็นกับบ่อไว้เป็นอะไรวะ โคตรตึงเลยแล้วมันตีมาฝั่งเราไม่ได้นะผมว่าคือผมแม่งได้เปรียบแต่นี่ไงไม่โดน ช่ำจริงๆช่ำจริงๆเดี๋ยวคุณโดนเพี้ยเพี้ยเพี้ยผมแน่แม่งตึงจัดเลยนะครับด่านนี้กับด่านเดโรซ่านะเดี๋ยวผมพยายามจะเล่นด่านเดโรซ่าแล้วกันนะครับมันยังไม่ถึงนะเพื่อนดึงตรง ไม่ ตอนนี้ต้องกันธงเพื่อนไม่ต้องดึงโอเคแชงเขาปาดแล้วนะครับเราจะไม่โดนแชงกันนะ เอางั้นเหรอเอางั้นเหรอเพื่อนไอ้คิงดันโอ้ skill ผิดด้านแล้ว <laughs> ผมเบลอไปนิดนึงโอเคไอ้ดึงธงหน่อยเหลือ30วินะโอเคโซโลเราดึงแล้วนะว่าไงจ้าสวัสดีจ้าเอาดอนแล้วก็เพี้ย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  เพี้ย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 นี่ไงแล้วก็ knock back ไปดิ <laughs> คิงแบบปวดหัวจริงปวดหัวกับโรบินจริงๆตั้งแต่มีโรบินมานี่ฉันเคลื่อนไหวไม่ได้เลยนะครับผมนะขอยึดไปก่อนคือคิงเดินช้าด้วยติดเดินช้าทมิน อะไรอุ๋งมาทำอะไรนี่ไง <laughs> เอาไว้ไม่ได้ฆ่าเลยโถ่เสียดายนะครับเนี่ยเล่นวงนอกนะตึงดิ <laughs> ชอบอะไรนี่ตายนี่ครับโอ้โหเก็บได้นะฆ่าบิ๊กมัมเนี่ยเดี๋ยวบิ๊กมัมเป็นสีแดงนะโอเคจบไปนี่แหละครับผมนี่มันเกรียนจริงๆเดี๋ยวผมจะรอเดโรซ่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูกันนะครับผมนะไปชมกันเลยครับ เอาละครับผมก็หวังว่าคุณจะชอบคลิปโรบินของผมนะบอกเลยว่าโรบินถนัดด่านเดโรซัมมากนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะมาดูนะผมว่าผมจะรับมือยังไงกับสายวิ่งที่แสนปวดปรังนี่ <laughs> โอ้โหแรงเกินเอ้าแม่โดนสวนนะครับผมมองไม่เห็นนะมีแชงฟ้าด้วยนะครับอ้าวขอเพี้ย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  เพี้ยเพี้ย knockback ไปก่อนหนึ่งทีนี่ไงโอ้มันแรงมันไกลจริงๆชอบใจจริงๆชอบตัวนี้จริงๆอ่ะนี่ knockback ไปดิ <laughs> เฮ้ยรีบยึดก่อนนะเดี๋ยวยึดก่อนแม่เล่นผมเล่นไปผมขำไปมันสนุกมากจริงๆนะสำหรับโรบินนะแต่เล่นวงนอกนะผมเป็นคนชอบแบบไม่ให้ใครถึงตัวผมนะนี่เป็นไงเราเป็นสาวเป็นแซ่นะคะให้ใครมาจับตัวได้ไงคะ โอเคเรามี skill 2แล้วครับผม มาดูกันว่าเขาจะมีวิ่งอีกหรือเปล่าผมไม่วิ่งผมตบขี้แตกหมดละโอเคตัวนั้นไม่เท่าไหร่นะครับผมนะเดี๋ยวเราจะเด้งเลือดจาก skill 1นะเพี้ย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  <laughs> ดีกันโอ้โหเด้งอย่างแรงเด้งอย่างแรงเลยปึ้ง <laughs> ใครอะฮะใครมาวะเมื่อกี้อ๋อนี่ไอ้อุ้ยแรงจังเลยไหนคิงอยู่ไหนคิงอยู่ไหนวะนี่งั้นก็ปึ้งนี่โอ้โห ตึงจัดตึงจัดอ๋อคิงอยู่ตรงนี้เหรอครับ บอกเลยไม่มีใครเอาธงผมได้หรอกคือมีบิ๊กมัมแล้วก็มีตัวนี้ไว้กันธงนะผมบอกเลยแม่งสุดนะแม่งสุดจริงๆนะสำหรับทีมนะครับผมโอเคติดบูทนะตอนนี้เขาไม่มีวิ่งนะครับผมตบไปก็มีแต่หมัดแต่ skill เราก็แรงนะเพราะติด boost ครับนี่ก็เชนเฟลอร์โอ้โห เก็บสองเก็บ what the fuck <laughs> เมตาแดงอะ เมตาแดงแล้วเพี้ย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 ไปไหนแล้ว <laughs> ไปไหนแล้วไม่มาเพี้ยมาตีแล้วทีหนึ่งนี่แล้วผมคือเก่งจริงนะเก่งจริงนะยิ่งด่านนี้นะครับผมนะ ว่าไงจ๊ะคิง คิงทำอะไรอะฮะนู่ผมดอยไปแล้วนะครับผมได้คิงมันรู้จักเราน้อยไปนะมีตัวไปยึดตรงนะมีเหยื่อกันก็เพี้ยไปหนึ่งที่ไม่ใช่เพี้ยนะครับผมเป็นเชนเฟอร์ สวัสดีจ้าคิงคิงโดนปลาไหมจ้าโอ้โหปลาอะไรเทียมทานปลามาอะไรเทียมทานกว่าคิงนะครับผม <laughs> แบบ passive โดนล้างหมดอะคิงนี่ถ้ามีปลาเป็นตัวละครนี่ทำไงโอเคครับเพี้ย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  <laughs> เพี้ยเพี้ยรัวๆเพี้ยรัวๆไม่โอ้ล้มปะโถไม่เสียดายวะ ไปไหนวะเพื่อนโอ้โหตายด้วยเฮ้ยตัวนั้นโอ้โหตายแล้วมันเข้าดูดีนะอันนี้ถือว่าเขาพยายามแล้วนะเขาพยายามจะเล่นแล้วนะ <laughs> สวัสดีครับคิง ทำอะไรจ๊ะ อยากเจอ1-1อยากเจอ1-1ตึงๆไปกันโทเลยเพื่อนไปกันโอ้โหตรงกลางดีมากบินทมินไปนะครับผมเฮ้ยมีใครจะอ้อมไปยึดอ่ะไม่ได้นะไม่ได้นะระยะไกลมากนะครับผมบอกเลยเชนเฟลอ <laughs> เชนเฟลออ้าวเฮ้ยเสียทองไอ้ป้าเฮ้ยมันโดนได้ยังไงเพี้ยเพี้ยเพี้ยนี่เนี่ยบังอาจมากไอ้น้องอ้าวโดนเคาน์เตอร์ไปแล้วนะครับผมโอเคครับจบไปสำหรับคลิปนี้หวังว่าคุณจะชอบนะครับผมนะได้รู้วิธีเล่นกันแล้วกด Subscribe กันด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
よう、侍。
カムサリ。